สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครกำลังโหยหาคุณมากตอนนี้ ขอเช็คลัคนาราศีของเขาหน่อยนะ โอเค หมูราศีออกมาเยอะเลยอะรอบนี้ ราศีลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มีราศีกุม ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีพฤษภ ราศีมีน แล้วก็ราศีเมษ กุม สิงห์ ธนู พฤษภ มีน เมษ แล้วก็วันที่เกี่ยวข้องกับกับเขาคนนี้นะคะ ก็มีวันจันทร์ วันศุกร์ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า เลขหก เลขเก้า สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบสอง อืม โอเค ประมาณนี้ ใครกำลังโหยหาคุณมากตอนนี้ อืม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรืออายุน้อยกว่าคุณได้นะ ส่วนใหญ่เลยด้วย จะเป็นคนที่แบบอายุน้อยกว่า แล้วก็ เหมือนเป็นคนที่เพิ่งรู้จักกันใหม่ๆอ่ะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เอ่อ ยังไม่ถึงขั้นกับเป็นแฟนหรือเป็นคนรัก อาจจะเพิ่งคุยกัน หรือ ลักษณะแบบ คือยังไม่มี ยังไม่มีความ ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนนะคะ เป็นเหมือนคนที่แบบกำลังดูดูกันอยู่ คนที่กำลังเริ่มมีความรู้สึกต่อกัน เริ่มมี passion ต่อกัน อืม เดี๋ยวนะ อ่า บางคนเนี่ย อ่ะ บางคน บางคน บางกรณีอ่ะ เป็นคนที่แบบ คนคนใหม่ๆเลยที่เพิ่งเข้ามาในชีวิต เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน เพิ่งคุยกัน เพิ่งชอบพอกันอะไรอย่างเงี้ย แต่กับบางคนเป็นคนที่เหมือนกับ เคยคุยกันมาแล้ว แล้วห่างกันไป เคยมีประเด็นนะคะ เขาเคยทำให้ ทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจหรือแบบ เคยล้มเลิกความตั้งใจไปแล้วอะรอบหนึ่ง เออ เคย <laughs> ประมาณว่าพฤติกรรมหรือ อ่า คำพูดหรืออะไรบางอย่างของเขาอะทำให้คุณถอดใจอะทำให้คุณยอมแพ้ ยอมถอยไปแล้วรอบหนึ่ง แต่อยู่ๆก็คือ กลับมาใหม่ เขากลับมาคุยกับคุณใหม่ เหมือนมันมันมี เอ่อ เรื่องของการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ อืม มันเป็นไปได้สองกรณีคือใหม่แบบ fresh fresh เลยแบบ new new face เลยอะคือ หน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามากับใหม่แบบ คนเก่ามาเล่าใหม่ อืม เคยเจอกันมานานแล้ว เคยรู้จักกันแล้ว แต่ว่า ห่างกันไปแล้ว เลิกลากันไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ มาคุยกันใหม่ แต่เรียกว่าครั้งเนี้ย ตอนนี้ ณ ปัจจุบันเนี้ย มันเหมือนกับว่า พอ พอได้เริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกอะไรต่างๆ มัน passion มันมากขึ้นอะ มันมี passion มันเหมือนต่อให้จะเคยคุยกันมาก่อนแล้ว เคยรู้จักกันมาแล้ว เหมือนเป็นของเก่า เหมือนเป็นคนเก่า แต่ว่า พอมาเริ่มใหม่ อะไรอะไรมันก็ดูสดใหม่ไปหมด เออ ใช้คำว่าใหม่เปลืองมาก อ่ะ แล้วก็ ยิ่งถ้าเป็นคนเก่าๆนะ เป็นคนเก่าๆที่คุณเคยคุยเคยรู้จักเนี่ย การกลับมาของเขาอ่ะเหมือนกลับมาแบบคุณตกใจอ่ะ บางคนน่ะก็เหมือนกับ มีลางสังหรณ์อยู่แล้วด้วยนะว่าเขาจะกลับมา รู้ว่าเขาจะกลับมา แต่ว่า มันก็บอกไม่ถูก คือมันเหมือนกับไม่แน่ใจ มันเป็นลางสังหรณ์ เป็น เป็นจิตใต้สำนึก เป็นความรู้สึกลึกๆ อะไรอย่างเงี้ย ว่า เออ รู้สึกว่าเหมือนเดี๋ยวเขาก็กลับมา แล้วเขาก็กลับมาจริงๆด้วย แต่ไอตอนที่เขากลับมา คือคุณก็ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาตอนนั้นตอนนี้อะไรอย่างนี้นะ แต่อยู่ๆเขาก็แบบโผล่มา แล้วแบบมาขอโอกาส แบบที่คุณแบบ ตกใจอ่ะ อืม ไหน แล้วทำไมเขาถึงโหยหาคุณมากคะตอนเนี้ย ทำไมต้องโหยหาคุณมากๆด้วย อืม กำลังทำคะแนน กำลังทำคะแนนอยู่นี่เอง เพราะว่าการกลับเข้ามาครั้งนี้ หรือการเข้ามาเริ่มต้น บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มจีบกัน หรือบางคนก็คืออย่างที่บอกว่าเคยรู้จักกันมาก่อนแล้ว เข้ามา กลับเข้ามาใหม่ แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเขามีคู่แข่ง เขาอาจจะมีคู่แข่ง แล้วคุณมีช้อยส์ มีตัวเลือก อืม แล้วเขาเองเนี่ยอยู่ในช่วงทำคะแนน อยู่ในช่วงที่แบบจะต้องเอาใจคุณ จะต้องทำให้คุณหันมามองเขา หันมาสนใจเขา อยู่ในช่วงที่คุณอาจจะกำลังลังเล กำลังไม่แน่ใจ จะเลือกใครดี คนไหนดี คนไหนใช่ คนไหนที่ชอบ อะไรแบบนี้ เขาก็ค่อนข้างเครียด เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ใช่ ไม่ใช่คนเดียวของคุณน่ะ อืม เขาไม่ใช่คนเดียวของคุณ แล้วเขา ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีอะไรที่วิเศษวิโสไปกว่าคนอื่น แล้วเขาจะเอาอะไรไปสู้กับคนอื่น คนนี้ค่อนข้างจะแบบด้อยค่าตัวเองด้วยซ้ำ <laughs> เหมือนแบบเขาเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือว่ายังมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องค่อนข้างเยอะ ก็เลย แบบคิดมากกังวลนะคะ อยากมาหาคุณ อยากมาเจอคุณ เขารู้แค่ว่าวิธีที่วิธีเดียวที่เขาจะทำได้ก็คือการเข้าหาคุณ การแสดงความรัก แสดงความรู้สึกดีๆ ให้คุณเห็น หรือการแบบตามตื้อคุณน่ะ อืม เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกแบบโหยหา อยากมาหา อยากมาเจอ อยากคุย อยากจะ อยู่ด้วยตลอดเวลา เพราะว่า อย่างอื่นเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาสู้คนอื่นไม่ได้ เขาไม่มีอะไรจะมาแบบมาอวดอ้างกับคุณน่ะ ไม่มีสรรพคุณอะไรดีๆมาอวดอ้าง นึกออกปะ ก็จะได้ใช้แค่ความพยายามหรือการตื้อ อะไรของเขาเนี่ยแหละ ที่ที่จะสามารถ เอ่อ ทำให้คุณหันมามองเห็นเขา หรือทำให้คุณสนใจเขาได้ เขาก็เลยค่อนข้างจะแบบโหยหานะคะ คิดถึงคุณมาก แล้วก็อยากให้คุณเนี่ย ให้ความสำคัญกับเขาหน่อย หมายถึงว่าความรู้สึกของเขาอะนะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณน่ะ อยากให้คุณหันมาเห็นเขา อยากให้คุณสนใจเขา อยากให้คุณมองมาที่เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม อย่าไปเลือกคนอื่นเลย เลือกฉันเถอะนะ อารมณ์นี้นะคะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ก็ นี่นะคะคือเอ่อคนที่กำลังโหยหาคุณ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ